ต่อไปนางสาวกานต์กนิษฐ์ แห้วสันตติ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันกานต์กนิษฐ์ แห้วสันตติ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง พระนครป้อมปราบสัมพันธวงศ์ดุสิตพรรคพลังประชารัฐค่ะดิฉันขอหารือท่านประธานในเรื่องของปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวเขตสัมพันธวงศ์ค่ะ คือบริเวณเกาะกลางถนนเจริญกรุงนะคะตัดกับเส้นทรงวาดและถนนข้าวหลาม ในภาพนี้นะคะ ปัญหาคือจุดนี้ค่ะเดิมทีตรงเกาะกลางเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดค่ะเพื่อให้ผู้ที่สัญจรไปมาทราบว่าจุดนี้ไม่ใช่วงเวียนนะคะแต่เมื่อไม่นานนี้มีการปรับรื้อสภาพเกาะกลางจนกลายเป็นวงกลมผู้ที่สัญจรไปมาเข้าใจว่าเป็นวงกลมค่ะก็เลยสวนเลนกันเกิดอุบัติเหตุขึ้น กับผู้ที่ขับรถไปมาและเข้าผู้ใช้ถนนนะคะ เดิมทีเกาะนี้จะเคยมีป้ายห้ามเข้าอยู่ตรงอยู่สองทางนะคะแล้วก็จะมีไฟกระพริบสีเหลืองๆไว้ แต่หลังจากมีการปรับปรุง สภาพตอนนี้นะคะเนื่องในเมื่อไม่นานนี้ก็คือช่วงที่ Bike for Dad แล้วก็ทางกรุงเทพมหานครยังไม่ได้มาซ่อมแซมให้นะคะ ก็เลยทำให้จุดนี้มืดพอตกกลางคืนรถ รถมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งวิ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็ไม่ทราบว่าตรงนี้มีเกาะ วิ่งพุ่งมาแล้วก็ชนนะคะพุ่งมายังบ้านเรือนที่อยู่บริเวณรอบๆวงเวียนนี้ หลายๆครั้งเลยนอกจากนั้นแล้วนะคะก็จะมีการสวนเลนกันเนื่องจากว่าป้ายบอกทางว่าห้ามเข้าเนี่ยได้หายไปและยังไม่มีการนำมากลับมาที่เดิมนะคะ ก็เลยอยากจะเรียนท่านประธานเนี่ยฝากถึงกรุงเทพมหานครนะคะช่วยแก้ไขเรื่องนี้ด่วนเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งนอกจากนั้นแล้วนะคะเส้นถนนเส้นนี้เป็นถนนที่คู่ขนานกับถนนเยาวราช ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะแต่กลับไม่ได้รับการจากไม่ไม่มีการติดป้ายจราจรหรือว่ามีป้ายบอกทางที่ชัดเจนเช่นเส้นทางนี้ไปสถานีรถไฟฟ้าเส้นทางนี้ไปถนนเยาวราชหรือไปท่าเรือนะคะก็เลยอยากจะขอความอนุเคราะห์ท่านประธานฝากไปถึงกรุงเทพมหานครช่วยดำเนินการเรื่องนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับต่อไป